โอ้โหต้องบอกว่าการท่าเรือเนี่ยดีมาทั้งเกมนะครับ โอ้โหแต่ กำลังจะมีจุดเปลี่ยนของเกมนี้ครับ ดูอีกทีครับ ดูที่เควินเลยนะครับ จังหวะกระโดด จังหวะกระโดดแต่แขนมันก็ยกตามธรรมชาติ ด้วยการพยุงตัวอยู่แล้วนะครับโอ้โหนี่น่าเห็นใจนะครับถ้ามองในมุมนี้ แต่ ว่ากันด้วยเรื่องของกฎกติกาแล้วนะผู้ตัดสินบอกว่าตรงนี้เนี่ยมือไม่เป็นธรรมชาตินะครับ
ครับ เขามองว่าบอลน่าจะเปิดไซส์หนีตัวด้วยครับพอย้อนไปแล้วเนี่ยเหมือนแขนยังกางแช่ทิ้งไว้นะครับ
ครับ
ก็อยู่ที่คุณมงคลชัยนะครับเป็นคนตัดสินใจนะผู้ตัดสินในสนามได้ดูภาพไปแล้ว
แล้วธีรศิลป์ แดงดาขอเองเลยครับเลือกกับจังหวะตรงนี้นะครับ ประตูแรกของธีรศิลป์ แดงดาในฤดูกาลนี้ จะมาได้หรือไม่ครับ ดวลกับสมพรยศนะครับ
ได้โอกาสนะครับอยู่ที่ว่าจะกลับเข้าสู่เกมได้ไหมนะครับ อยู่ที่ช็อตนี้ของธีรศิลป์ แดงดาเล็งแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โหนิ่มๆเลยครับตีเสมอ2-2ครับบีจี
กลับมาได้ครับทางบีจีประตูตีเสมอธีรศิลป์ แดงดานะครับ จากจุดโทษมีรอยยิ้มขึ้นมาทันทีครับทางรถคง โอ้โหแล้วเวลานี่ยังเหลือให้กับทั้งสองทีมเหมือนกันนะครับ ยิงได้อย่างเยือกเย็นมากๆนะครับธีรศิลป์ดูจังหวะของสมพรยศพุ่งไปก่อนนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็เลือกที่จะปาไปอีกทางนึง จุดเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ จังหวะแฮนด์บอลของเควิน ดีโรบรัมแล้วก็ ไปคนละทางกับจังหวะพุ่งของสมพรยศ น่าสนใจครับช่วงเวลาที่เหลือ คือเวลาจะ งวดเข้าไปแต่น่าจะทด กันอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่า ในช่วงของการดู VAR เนี่ยก็ใช้เวลา 5-6 นาทีเหมือนกัน
บอลท่าเรือมาต่อเอาแล้วครับโอกาสปฐมพลเปิดเข้ามาปัดไปมือครับโอ้โหแล้วยังไปเข้าทางกับเฟรดดี้ อัลเวสเฟรดดี้พาบอลขึ้นมาจะทำเกมโต้กลับต่อข้างบนไม่มีใครได้เปรียบหมุนวนไว้ก่อนเดินจ่ายเข้ามาให้ธีรศิลป์มีตัวพุ่งแล้วครับพิธิวัฒน์ธีรศิลป์ลากกินพื้นที่เข้ามามีวรชิตตามอยู่ธีรศิลป์ยังประคองธีรศิลป์ออกมาให้พิธิวัฒน์ ธีรศิลป์อีกทีหนึ่ง สายให้วัฒนากรลองเปิดก็ยังไม่ผ่านสุพนันครับ
ไม่ผ่านแต่ก็ยังได้เป็นเตะมุมนะครับของทางบีจี ก็จะได้ กดดันกันต่อนะครับ นิ่งแล้วก็เยือกเย็นมากๆนะครับธีรศิลป์